สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับเพื่อนๆพี่น้องในช่องทาง YouTube ทุกท่านนะครับผมคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางนะครับในรอบดึกนะครับก็จะเป็นลาวกาชาดนะครับดาวโจนส์ VIP แล้วก็หุ้นดาวโจนส์ปกตินะครับค่ำคืนของวันที่ ยี่สิบหกนะครับมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก่อนไปรับชมแนวทางทุกครั้งนะครับแอดขอฝากคำเตือนแนวทางตัวเลขนะครับทำจากสูตรคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับชื่นชอบแนวทางในแต่ละรอบแล้วค่อยตามนะครับผมเพราะว่าแนวทางก็มีหลุดแล้วก็มีเข้านะครับพี่น้องวันไหนมาก็ปังๆวันไหนไม่มาก็เศร้านะครับผมเนาะ ก็ฝากนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับสำหรับแนวทางท่านท่านใดที่ชื่นชอบนะครับ สำหรับพี่สมาชิกเพื่อนใหม่นะครับหรือว่าเพื่อนเก่านะครับอยากลองเปลี่ยนบ้านดูนะครับเป็นบ้านเสี่ยงโชคดูก็ไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับเป็นบ้านเสี่ยงโชคนะครับบ้านนี้นะครับก็ถือว่าแอดมินน่ารักนะครับบ้านนี้ลองเข้าไปทักทายสอบถามดูก่อนได้นะครับ เมื่อคืนนี้ของเรานะครับลาวกาชาดผมให้ห้ากับหนึ่งไปผลที่ออกเจ็ดสามหนึ่งแปดสี่นะครับของเรา ใครรุ่นที่หนึ่งนะครับเข้าไปที่หนึ่งสามสามหนึ่งนะครับมาในตัวเจาะเนาะนะครับผม ส่วนดาวโจนส์ VIP ให้สี่กับศูนย์นะครับผลที่ออกสามเก้าสี่ศูนย์สอง ศูนย์สองไม่มีนะครับแต่ใครรูดที่ศูนย์นะครับไปที่ศูนย์สองนะครับเน้นศูนย์หนึ่งนะครับแต่เขาออกศูนย์สองนะครับ อืมแล้วก็หลักสี่ก็มาด้วยนะครับ หลักสี่ก็มาด้วยใครเอาสี่ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่เก้าสี่นะครับก็ถือว่ามาสองตัวเด่นเลยนะครับ หุ้นดาวโจนส์นะครับให้สี่กับแปดผลที่ออกเก้าหนึ่งสามเจ็ดสี่นะครับ ของเราแปดไม่มานะครับเนาะ อืมให้สี่กับแปดนะครับแต้มเดียวเอง แปดไม่มาใครเอาสี่ไปวิ่งไปรูดนะครับเข้าไปที่เจ็ดสี่นะครับผม ก็แนวทางเมื่อคืนนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนแนวทางของค่ำคืนนี้นะครับผมก็ขอให้เฮงๆปังๆก็แล้วกันนะครับพี่ๆ สำหรับนะครับลาวกาชาดนะครับผม ผมให้ไปที่เลขศูนย์แล้วก็เลขหกนะครับ สายรูดนะครับให้ไปที่เลขหก นะครับผม หกสาม หกสี่ หกแปดนะครับ ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์แปด สามตัวศูนย์หกแปดนะครับผม ลาวกาชาดนะครับ ส่วนดาวโจนส์ VIP นะครับดาวโจนส์ VIP ผมให้ไปที่เลข สามแล้วก็เลขเก้านะครับสายรูดนะครับให้ไปที่ เลขเก้านะครับผม เก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าเจ็ด สามศูนย์ สามสอง สามสี่นะครับสามตัวสามเก้าศูนย์นะครับผม นี่เลยนะครับ ลาวกาชาดแล้วก็ดาวโจนส์ VIP นะครับผม ส่วนหุ้นดาวโจนส์ปกตินะครับค่ำคืนนี้ หุ้นดาวโจนส์ผมได้เลขศูนย์นะครับพี่ๆแล้วก็ เลขเก้าเหมือนกันนะครับกับดาวโจนส์ VIP เนาะแต่ว่าสายรูดผมให้ไปที่เลขศูนย์นะครับ ศูนย์สาม ศูนย์ห้า ศูนย์แปด นะครับ เก้าสาม เก้าห้า เก้าแปดนะครับเนาะอันนี้ให้สามกับเก้ารูดเก้านะครับอันนี้ให้ศูนย์กับเก้ารูดศูนย์นะครับเนาะดาวโจนส์ VIP แล้วก็ดาวโจนส์ปกติ ตัวเน้นนะครับผมให้ไปที่เก้าศูนย์แปดนะครับ ก็ดาวโจนส์ของเรานะครับพี่ๆ ก็หยุดเสาร์อาทิตย์นะครับสลับหุ้นดาวโจนส์เนาะถ้าเกิดเป็นพรุ่งนี้ผมก็จะลงในดาวโจนส์สตาร์แทนนะครับเนาะท่านใดชื่นชอบก็ นะครับลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับสลับคืนนี้ก็ขอให้เฮงๆขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะนะครับคลิปนี้ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับผมกราบสวัสดีครับ